สวัสดีทุกคน ผมขอแนะนำทีมของผม X Forex ในวิดีโอนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเครื่องมือ MetaTrader ของเราเราเรียกว่า Duplicator Expert Advisor ทำซ้ำการซื้อขายและตำแหน่ง หรือสัญญาณจำนวนครั้งที่กำหนดไว้ล่วงหน้าในบัญชี MetaTrader ของคุณ มันคัดลอกทุกการซื้อขายที่เปิดโดยมือตนเองหรือโดย Expert Advisor อื่นๆ Duplicator ทำงานอย่างไร การทำซ้ำมาตรฐานด้วยการตั้งค่าเริ่มต้น คุณหรือ Expert Advisor ของคุณหรือสัญญาณเปิดการซื้อขายนั้น Duplicator ของเราทำซ้ำการซื้อขายนี้ ด้วยล็อตเดียวกัน Stop Loss และ Take Profit ถ้าการซื้อขายต้นฉบับของคุณถูกปิด Duplicator ของเราจะปิดการซื้อขายที่ทำซ้ำด้วยเช่นกัน การคัดลอก Stop Loss และ Take Profit จากการซื้อขายต้นฉบับ เมื่อทำซ้ำการซื้อขายต้นฉบับของคุณ Stop Loss Take Profit และการแก้ไขระดับเหล่านี้จะถูกทำซ้ำในการซื้อขายที่ทำซ้ำของเรา การทำซ้ำจำนวนครั้งที่กำหนด คุณสามารถปรับแต่งจำนวนการทำซ้ำได้ เช่น 3 ครั้ง เมื่อการซื้อขายต้นฉบับของคุณเปิดขึ้น เครื่องมือของเราจะทำซ้ำการซื้อขายนี้ 3 ครั้ง คุณสามารถปิดการทำซ้ำการซื้อขายทั้งหมดได้ บนกราฟที่ติดตั้งเครื่องมือของเรา มีปุ่มเพิ่มเติมเพื่อปิดการซื้อขายที่ทำซ้ำทั้งหมด การเพิ่มหรือลดล็อตในการทำซ้ำ คุณสามารถปรับแต่งสัมประสิทธิ์ล็อตสำหรับประสิทธิ์ซื้อขายที่ทำซ้ำจากนั้นเครื่องมือของเราจะเพิ่มล็อตของการซื้อขายที่ทำซ้ำ การกลับด้านการซื้อขายในการทำซ้ำ ประเภท Flip หรือ Reverse ของการซื้อขายต้นทาง เช่น ตำแหน่งต้นทาง BY และตำแหน่งที่ทำซ้ำ SL การตั้งค่า Stop Loss และ Take Profit คงที่ ระดับ Take Profit ของการทำซ้ำเป็นจุด ถ้าเป็น0ก็จะทำซ้ำ Take Profit ของการซื้อขายต้นทาง ถ้าเป็น 1 Take Profit จะไม่ถูกคัดลอกไปยังตำแหน่งหลัก และตำแหน่งที่ทำซ้ำจะถูกตั้งค่าเป็น Take Profit Equal 10 ถ้าเป็น 100 Take Profit ของการซื้อขายที่ทำซ้ำจะถูกตั้งค่าเป็น 100 จุด วิธีติดตั้ง Duplicator ลากโปรแกรมไปยังกราฟ หรือคลิกขวาที่ Expert Advisor และเลือกปุ่ม แนบไปยังกราฟ อนุญาตให้ Expert Advisor ทำการซื้อขายอัตโนมัติ อนุญาต Algo Trading ปรับแต่ง Duplicator ตามที่คุณต้องการ มีพารามิเตอร์และฟังก์ชันมากมายในเครื่องมือของเรา คุณสามารถหาคำอธิบายรายละเอียดของแต่ละฟังก์ชันได้ที่เว็บไซต์ของเรา และยังมีตัวอย่างการใช้งาน เปิดใช้งานปุ่ม Algo Trading หรือ Auto Trading ถ้าหน้าตาของรอยยิ้มเป็นสีเขียวและยิ้มแย้ม ก็แปลว่าคุณได้ติดตั้ง Duplicator ถูกต้องแล้ว ทำไม Duplicator? ต้นทุนโปรแกรมขั้นต่ำ ฟังก์ชันสูงสุดในแต่ละเครื่องมือ การปรับแต่งโค้ดสำหรับทุกโปรแกรม อัปเดตโปรแกรมของเราแบบฟรี การช่วยเหลือทางเทคนิคอย่างต่อเนื่องสำหรับทุกคำถาม คำแนะนำแบบ interactive คำอธิบายงาน และวิดีโอสอน เรามีผู้ใช้งานร้อยจำนวนที่รักเครื่องคัดลอก Duplicator ของเราอย่างแน่นอน มันผ่านการทดสอบของเวลา และได้รับความนิยมมากในกลุ่มคนที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพ คุณสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมของเราได้ฟรีและทดสอบบนบัญชีการซื้อขายของคุณ ดังนั้น Duplicator จะเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ คุณสามารถอ่านคำแนะนำรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเรา ขอบคุณที่ไว้วางใจและใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เราทำงานเพื่อคุณ โค Expert Advisors การซื้อขายที่ดีที่สุดสำหรับ Terminal MetaTrader ทุกอย่างที่คุณต้องการสำหรับการซื้อขายในตลาด Forex ขอบคุณ